สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน นี่โรงต้มไหมป้ายานะคะ วันนี้ป้ายาจะต้มสีดำให้ดูนะว่า ต้มเดือดยังไง แล้วก็ ล้างยังไงเนาะ ค่ะมาดูเลยเราเดี๋ยวจะ เอาไหมลงหม้อแล้วนะคะทุกคน นะคะ นี่หม้อเดือดแล้วนะคะ หม้อกำลังเดือดเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวนะคะทุลักทุเลหน่อยนะคะ เราก็เอาไหมที่ตำเสร็จแล้วเนาะนี่ลงต้มเลยนะคะ ลงต้มน้ำเดือดเลยนะคะทุกคน นี่ โอ้มือข้างเดียว ทำยังไงนี่ นะคะ นี่มีไม้นะคะขั้นเอาไว้ กันไม่ให้ส่วนที่ เรา มัดไว้เนาะ จุ่มลงไปในน้ำเยอะเกินไป เพราะว่าป้องกันไม่ให้ สีดำมันซึมเข้าไปในสีที่เรามัดไว้เนาะเป็นสีแดงเนาะ เราก็ใช้วิธีนี้เลยนะคะเอาไม้ กั้นเอาไว้เนาะ แขวนเพื่อเป็นการแขวน ทีนี้สีดำเราก็เดือดนะคะ นี่ โอ้ควันขโมงโฉงเฉง นะคะพอมันเดือดสัก 5 นาทีนะคะ พอเดือดสัก5 นาทีเราก็เอาไปล้าง นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีล้างนะคะตอนนี้ก็ให้เดือดสัก5 นาทีนะคะแล้วก็ ไปล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ นี่เลยนะคะเดือดอย่างนี้เลยการที่เราจะต้มสีดำเนาะ จะให้สีคงทนและไม่ตก ต้มให้น้ำเดือด ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ให้เดือดประมาณสัก 2-3 นาทีเนาะเดือดเดือดอย่างนี้เลย นะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างกันนะว่าเราต้องล้างกี่น้ำถึงจะใช้ได้เนาะ มันเป็นสีที่ล้างยากด้วย นะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราต้มเดือดแล้วเนาะเราก็มาล้างด้วยการใช้ น้ำก๊อกเลยค่ะ เราจะล้างให้ได้หลายๆรอบนะคะ ล้างให้น้ำสะอาดเลยนะคะ นี่ยังดำอยู่ พอเราต้มนะคะ เราจะได้ไหมที่ดำค่ะทุกคน ดำสนิทเลยนะคะ แต่เราต้องล้างหลายรอบ พอต้มแล้วก็ล้างไม่ค่อยยากเท่าไหร่เนาะ นี่น้ำขาวแล้ว น้ำใสแล้วนะคะ ล้างประมาณ 3-4 รอบนะคะ ก็คือตัวนี้ล้างไม่ค่อยนาน ไม่ค่อยหลายรอบเพราะว่า จากการที่เราต้มนานเนาะมันทำให้ สีหมดนะคะ สีเข้าซึมเส้นไหมหมดเนาะ ก็เลยล้างประมาณ 3-4 รอบเนาะ ก็สะอาดแล้วนะคะ นี่น้ำใสแล้ว ป้ายาจะล้างอีกรอบหนึ่งเนาะ จะเป็นรอบสุดท้ายเนาะ4 รอบนะคะน้ำใสเลยนะ นี่ประมาณนี้ค่ะ สะอาดแล้วนะคะ ป้ายาจะไปตากแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะทุกคน ไม่ใส่น้ำข้าวไม่ใส่แป้งนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นไหมหรือว่าผ้าไหมเรากระด้างเนาะ ถ้าเราไม่ใส่แป้งเนี่ยไหมเราจะออกมานิ่มนะคะทุกคน ค่ะก็กดไลค์กดแชร์ป้ายาด้วยนะคะ กดติดตามด้วยค่ะทุกคน นะคะ เดี๋ยวจะมาดูคลิปต่อไปเนาะ ค่ะขอบคุณทุกคนขอบคุณขอบคุณ